สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมา มีเรื่องนะครับที่อยากจะมาเรียนให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับหรือพ่อยกแม่ยกของผมเนี่ยได้ทราบกัน ทั่วทุกตัวคนนะครับว่า เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับก็คือว่าคลิปของผมเนี่ยนะครับ คือ ผมจะมีเรื่องนะครับมาเล่าสู่กันฟัง ในคลิปต่อไปเนี่ยที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าเป็นคลิปเรื่องราวการรบ นอกประวัติศาสตร์นะครับกึ่งในประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับก็คือผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ การรบหมู่บ้านบางระจันนะครับที่ใครได้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้นะครับไม่เคยได้ยิน ที่ไหนมาก่อนแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอพูด ให้เข้าใจตรงกันว่านะครับผมไม่ได้มาบิดเบือนประวัติศาสตร์ บ้านบางระจันนะครับสำหรับใครที่อยู่อำเภอบางระจันหรือว่าประชาชนคนไทยคนไหนนะครับที่กำลังคุ้นคิดว่าเอ้ยผมเนี่ยมาพูดบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่าอันนี้คือผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับผมก็ว่ากันไปตามตำราที่วัดท่าการร้องที่ได้จดบันทึกเอาไว้นะครับว่าการรบ ของบ้านบางระจันนะครับก่อนระหว่างแล้วก็หลังนะครับ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไป ที่ไม่มีการจดบันทึกเอาไว้นะครับนั่นแหละผมก็ได้ไปอ่านเจอนะครับในการจดบันทึกที่วัดท่าการร้องนะครับได้จดบันทึกเอาไว้ที่ ต่างจากที่เราเรียนรู้กันต่างจากที่เรารู้เนี่ยโดยสิ้นเชิงนะครับในบางสิ่งบางอย่าง และอาจจะมากกว่านั้นรวมถึงวีรกรรมคนคนหนึ่งนะครับที่ผมได้เคยเกริ่นนำไว้เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับบุคคลคนนี้ก็คือว่าวีรบุรุษ คนธรรมดานะครับที่ กอบกู้หรือว่าช่วยเหลือ คนในหมู่บ้านนะครับซึ่งคนในหมู่บ้านนั้นนะก็ต่างจงเกลียดจงชังเขานะครับเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่คอยก่อเรื่องก่อราวนะครับหาสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับหาความเดือดร้อนความวุ่นวายมาให้กับชาวบ้านแท้จริงแล้วนะครับบุรุษผู้นั้นนะครับเป็นคนดีนะครับปิดทองหลังพระเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ ชอบทำในสิ่งที่คนอื่นนะครับไม่คาดคิดแล้วก็เป็นไปได้เสมอ นะครับส่วนเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงก็รอติดตามนะครับผมก็จะมาอัพคลิปให้ถ้า อย่างไว นะครับก็ประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้คือมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับใครที่มีความรู้อยู่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกให้ทราบตามตรงนะครับว่าผมไม่ได้มามีจิตที่จะบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างใดนะครับลองมาฟัง การจดบันทึกที่ผมได้ไปอ่านที่วัดท่าการร้องดูนะครับว่าเรื่องราวของการรบบ้านบางระจันที่มันขาดหายไปนะครับต่างจากการจดบันทึกของคนอื่นๆหรือตำราอื่นๆนั้นจะเป็นเช่นไรรอติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ1 เมษายนนะครับถ้าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดขอขอบคุณมากครับไว้เจอกันและก็ติดตามผลงานของผมขอบคุณครับสวัสดี